สวัสดีครับ อยู่กับผมสตีฟ ฐิติวัสส์ ทองอ่อนนะครับผม ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำการเล่นพิณนะครับในเพลง ไม่อยากพกเมียนะครับของศิลปินเอกชัย ศรีวิชัยนะครับผม เดี๋ยวผมเอาตัวอย่างการเล่นนะครับไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็อยากให้ฟังตัวอย่างการเล่นนะครับหรือว่าฟังเพลงต้นฉบับให้คุ้นเคยทำนองก่อนนะครับแล้วค่อยมาฝึกดีดตามไปทีละท่อนนะครับผมเพลงนี้ก็ตั้งสายในคีย์ F minor นะครับผมสายหนึ่งเสียง F สายสองเสียง C สายสามเสียง F นะครับผมเดี๋ยวไปฟังเสียงกันในคลิปสอนนะครับผมถ้าพร้อมแล้วไปรับชมได้เลยครับสำหรับการตั้งสายนะครับผมสายหนึ่งนะครับจะตั้งเป็นเสียง เอฟ สี่ นะครับ สายสอง ตั้งเป็นเสียง ซี สี่ นะครับผม สายสามนะครับ ตั้งเป็น เอฟ สาม นะครับ หรือจะไม่ตั้งก็ได้นะครับเพราะว่า ไม่ได้ใช้นะครับ วรรคที่หนึ่งนะครับเราจะสมมุติโน้ตขึ้นมาใหม่นะครับผมโดยที่ สายหนึ่งนะครับจะเป็นเสียงลา นะครับสายหนึ่งเป็นเสียงลา และทีนี้ ลาทีโดเรมีนะครับผม ลามีจุดอยู่ข้างล่างนะครับคือลาสายหนึ่งครับ ลาแล้วก็มีนะครับจะเป็นนิ้วนางนะครับมีนะครับ ลามีต่อไปเลใช้นิ้วกลาง เลโด ซอนนะครับขึ้นไปที่สายสามนะครับ ลามีเรโดซอนลานะครับผมอ่าตัวซอนนะครับ จะเป็นซอนต่ำนะครับอ่านะครับอ่าเป็นซอนต่ำแบบนี้นะครับ อีกครั้งหนึ่งครับ ลามีเรโดซอนลานะครับ ลานะครับสายปล่อยสายหนึ่งนะครับลามีใช้นิ้วนาง นะครับเลใช้นิ้วกลางเล โดใช้นิ้วชี้ ซอนขึ้นไปสายสองเฟสที่สามนะครับซอน แล้วก็ลาก็กลับมาสายหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ลามีเรโดซอนลา นะครับผมเล่นสองรอบนะครับ วรรคที่หนึ่งกับวรรคที่สองจะเหมือนกันนะครับผม ต่อไปวรรคที่สามครับ ลามีเหมือนเดิมนะครับใช้นิ้วนางลามีแล้วก็เลใช้นิ้วกลางเลโดใช้นิ้วชี้ ทีใช้นิ้วชี้ นะครับทีมีจุดอยู่ข้างล่างนะครับทีสายหนึ่งเฟสที่สองนะครับ แล้วก็ซอนนะครับนิ้วกลางขึ้นไปนะครับนิ้ว M ซอนนะครับเล่นต่อกัน ลามีเรโดทีซอน นะครับเรากดตัวทีค้างไว้ได้นะครับเพื่อให้เสียงเชื่อมกัน โอเคครับผมต่อไปวรรคที่หกครับ นะครับตรงนี้นะครับ ลาซอนมีนะครับ นะครับลาซอนมีนะครับ ตัวลาที่ ใส่สระอูนะครับตัวนี้นะครับผมคือลาสายสองนะครับอ่า ลาสายสองนะครับลาสายสอง อยู่ตรงนี้นะครับผมใช้นิ้วนางกดนะครับลา นะครับต่อไปซอนมีจุดอยู่ข้างล่างก็คือซอนสายสองนะครับ นะครับอ่า ลาซอนมีนะครับ นะครับลาซอนมีนะครับลงขึ้นลงนะครับ การดีดก็ลงขึ้นลงนะครับ ลงขึ้นลงนะครับลาซอนมีซอนลานะครับ อาจจะฝึกแค่ตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับผม ถึงแค่ตรงนี้ก่อนนะครับ ลาซอนมีซอนลา อยู่สายสองทั้งหมดเลยนะครับผม การดีดลงขึ้นลงลงลง นะครับผมทีนี้ค่อยมาต่อตรงนี้นะครับ ทีโดเรมีนะครับ อันนี้ก็มาสายหนึ่งเลยนะครับทีโด เรก็เลื่อนนิ้วกลางมานะครับเรมีนะครับเล่นต่อกันใหม่อีกครั้งหนึ่งทีโดเรมีนะครับอ่ะเดี๋ยวลองเล่นวรรคที่หกต่อเนื่องกันนะครับผม ลาซอนมีซอนลาทีโดเรมี ต่อไปวรรคที่แปดครับ ซอนเลซอนมีซอนเลซอนมีนะครับ นะครับซอนใช้นิ้วนางนะครับ เลนะครับใช้นิ้วชี้ นะครับอาจจะเล่นให้เสียงสั้นๆก็ได้นะครับซอนเลซอนมีซอนเลซอนมีแบบนี้นะครับต่อไปวรรคที่เก้านะครับผม ซอนเลซอนมีเรโดทีลา ต่อไปวรรคที่สิบเอ็ดครับผม ทีโดทีโดลา ต่อไปวรรคที่สิบสองครับ ลาลาทีโดเรมี ต่อไปวรรคที่สิบสามครับ เรมีซอน ต่อไปวรรคที่สิบสี่ครับ ลาลาเรมีเรโด ต่อไปวรรคที่สิบห้าครับ ทีโดทีลา ครับทีก็ใช้นิ้วชี้นะครับโดใช้นิ้วกลาง ต่อไปวรรคที่สิบหกก็เหมือนกันนะครับ ทีโด ทีลาเหมือนกันนะครับ ต่อไปวรรคที่สิบเจ็ดครับผมซอนมีลานะครับ นะครับซอนก็อยู่สายสองครับซอนมีสายปล่อยนะครับ ลาใช้นิ้วนางกดลงไปสามนิ้วนะครับ เล่นต่อเนื่องกัน ซอนมีลานะครับ ต่อไปวรรคที่สิบแปดครับ โดเรมีซอนลา ต่อไปวรรคที่สิบเก้านะครับผม ซอนลาลานะครับ ต่อไปวรรคที่ยี่สิบครับ ซอนเรมีเรโด ต่อไปวรรคที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผม เหมือนกันกับวรรคที่สิบห้านะครับทีโดทีลานะครับ นะครับผม ต่อไปวรรคที่ ยี่สิบสองก็เหมือนกันนะครับทีโดทีลานะครับ ต่อไปยี่สิบสามก็เหมือนเดิมนะครับ ซอนมีลานะครับผมครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำการเล่นพิณนะครับเพลงไม่อยากพกเมียนะครับของศิลปินเอกชัยศรีวิชัยนะครับผมสำหรับท่านไหนที่สนใจอ่ะคลิปสอนแล้วก็ซาวซ้อมนะครับผมก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สาม เก้า เก้า นะครับหรือคลิกลิงก์ที่คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ